ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับสำหรับวันนี้ครับแฮปปี้คลีนิกการเกษตรครับพี่น้องครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องป้องปายนะครับทางบ้านดอนแดง ตำบลนาคา อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ หลังจากคลิปก่อนที่ผ่านมานะครับเฮาได้เว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดผักบุ้งในนาข้าวนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับเฮาสิมาเว้าจาเกี่ยวกับเรื่องของวัชพืชนะครับ ที่อยู่ในนาข้าวอยู่หม่องนี้นะครับสำหรับต้นนี้ต้น บ้านเจ้าเอิ้นต้นหยังครับเนี่ย
คัดมอญแดง
ต้นคัดมอญแดง ว่าจังสันติ
แม่น
ใส่ละลักษณะของมันน่ะ โอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ ต้นคัดมอญแดงว่าติ
คัดมอญแดง
คัดมอญแดง โอ้ยนะครับ แต่ว่าบ้านผมเพิ่นเอิ้น ต้นขี้อ้นแดง ต้นขี้อ้นว่าท่านซึ่งก็เป็นวัชพืชอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เกิดในนาข้าวนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องป้องปายนะครับ ปวดเศียรเวียนเกล้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับวัชพืชชนิดนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่ที่เป็นนาโคกนาไฮ่นาดอนนะครับ มีหลายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับอย่างที่พ่อพี่น้องป้องปายนะครับ ได้ฮู้ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า สำหรับฝนปีนี้นะครับมายากเหลือเกินนะครับเนาะ เมื่อน้ำในนาข้าวบ่มีนะครับเขาก็เลยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ วัชพืชในนาข้าวนะครับ ที่มีลักษณะแบบนี้ครับ เอาวันนี้ก็เลยอยากสิสอบถามอ้ายไส้นะครับว่า สำหรับข้าวนะครับ อยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับ ได้จักมื้อได้จักเดือนแล้วเนาะนี่เนาะ
อันนี้ก็บางบ่เกิน ประมาณ20กว่ามื้อคือกันนะครับ
ประมาณ20กว่ามื้อคือกันนะครับ ต้นข้าวนี่ก็เกิดดีดีครับพี่น้องนะก็เกิดดีพอสมควรมันเท่านี้เนาะ
งามอยู่
ผลปรากฏว่าบาดนี้บุ้ย ต้นคัดมอญแดง บ้านผมเอิ้นต้นขี้อ้นแดงเนาะ ไทยเขมรเพิ่นเอิ้นว่ากระจิบกระจิบนี่ละ ส่วนภาษาไทยนะครับ เพิ่นเอิ้นว่าเซ็งใบหม่นว่าซั่นว่าครับเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคันมีน้ำหั่งสิงามกว่านี้แม่นบ่อ้ายไส้
บ่มีตาย
บ่มีตายมันต่อเอาบัดนี้วิธีการกำจัดนี่ครับของพี่น้องป้องปายเฮานี่เฮ็ดจังไดนี่ตอนนี้เบื้องต้น
แต่มีแต่หลกออก
ลกออก
หลกบ่ไหว
เห็นห้อยลกเห็นห้อยเสียหญ้าอยู่อันต่อมันสิไหวติเนาะบัดนี้ <laughs> บ่ไหวแล้วคันเว้งสิเนาะมันบ่น้อยของแน่ครับพี่น้องครับนี่
แต่คนสิตายก่อน
เต็มไปเบิดเลยนะครับ จักคนหรือว่าหญ้าสิตายก่อนกันครับพี่น้องครับนี่เนาะ เบิ้งนี่ครับพี่น้องครับนี่ เป็นตะนายให้นะครับกำลังสิงามเนาะ ผมคิดว่าเมื่อฝนตกลงมานี่ก็คงสิ เป็นตะนายก็นี่เนาะคงสิงามขึ้นหลายก็นี่เห็นบ่ไอ้ไส้
งามคักก็นี่
โอ้ยงามคักก็นี่มันเถาะ
ขนาดมันซุ่มเนี่ย แต่มีน้ำขังยังอีกไปน้ำพร้อมเนี่ย
คันมีน้ำขังสิยืดคักก็นี่มันเถาะ
ไปน้ำหมดหลอดเลยงามกว่าเขาอีกแล้ว
บัดนี้ต้นแย่หังลกยากเด้บัดนี้
ครับ ตัวนี้เนี่ยหมดสิทธิ์เลยล่ะ
แม่นบ่
ครับ
คันเฮามาปราบช่วงที่มันแย่หังเสียวยากมันเถาะ เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับวัชพืชในนาข้าวของเรานะครับอีกชนิดหนึ่งเนาะเอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับของการกำจัดนะครับสำหรับวัชพืชชนิดนี้นะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับไปพบไปพ้อกับผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้าน เคมีภัณฑ์นะครับแล้วก็การปลูกข้าวของเรานะครับพบกับเฮียอุ๊ดของเราได้เลยครับผม อุ้ยเป็นตะนายให้ครับ แฮปปี้คลินิกครับผมสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่างที่ในคลิปนะครับให้เฮียอุ๊ดได้ดูนะครับสำหรับหญ้านั้นนี่มีชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็มีตัวยาชนิดไหนนะครับที่สามารถปราบได้อย่างราบคาบครับเฮียครับผม
ครับผม ได้ครับผมครับก็มาในช่วงของ แฮปปี้ คลินิกนะครับ
ครับ
จากการดูคลิปที่ทางอาจารย์ขวัญชัยเอามาให้ดูก็ หญ้านี่เยอะมากนะเหมือนกับไม่ได้ฉีดอะไรมาเลย
เต็มพื้นที่เฮีย
ครับหญ้าที่เห็นในรูปที่ถอนให้ดูเรียกว่า เส้งใบมน
เส้งใบมน
หรือทางอีสานเรียกว่าขี้อ้น
ขี้อ้น
ขอนหมอนแดง ขัดหมอนแดง
อ๋อซึ่งแต่ละพื้นที่ก็เรียกต่างกันเนาะ
เรียกต่างกันแต่ศัพท์ทางราชการเรียกว่าเส้งใบมน
เส้งใบมน
ใช่ครับนะในอีสานบ้านเราก็เรียกว่าขี้อ้น
ขี้อ้นใช่บ้านผมเรียกขี้อ้น
แล้วก็ขัดหมอนแดง
คันหมอนแดงใช่ใช่ไทย
ครับ
บางพื้นที่เรียกคันหมอนแดง
ครับ ครับ
คัดมอนหรือคันหมอนแดง
ขอไอขัดหมอนแดง
ขัดมอนแดงโอเคครับผมครับ
ครับผมครับอันนี้จัดเป็นวัชพืชใบกว้าง
ครับ
วัชพืชใบกว้างที่ขึ้นในนาข้าวจากในคลิปมาเนี่ยถือว่าเยอะมาก
ครับผม
เยอะจริงๆอีกหน่อยเนี่ยมันจะแซงข้าวเลย
ใช่ใช่
รถเกี่ยวมาเจอนี่ไม่อยากจะลงเกี่ยวให้เลยถ้าเจอต้นตัวนี้เพราะว่าพอต้นมันโตไปนี่มันจะแข็งครับตัวนี้ต้นมันจะแข็งมาก
ใช่ใช่ อันนี้ขนาดเล็กๆนะเฮีย
ครับต้นเล็กๆใบจะมาแปลว่างามมากในรูปในงามมากเลย
ถ้าได้น้ำได้ปุ๋ยนี่ผมคิดว่าแซงข้าวแน่นอน
พรึดเลยครับเต็มที่เลยเพราะว่าเยอะมากจริงๆนะก็เรียกว่าขี้อ้นเนาะผมจะใช้คำว่าขี้อ้นเลย
ครับผม ครับ อ๋อครับผม
ครับผมสำหรับตัวนี้จัดเป็นวัชพืชใบกว้างยาที่ใช้ในการกำจัดก็มีอยู่ตัวนี้เลยนะครับ
ครับ
ตัวดราก้อนมีน
ดราก้อนมีน
ครับแล้วก็บวกกับตัวอวอนการ์ด
อ๋อสองตัว
นะฮะสองตัวบวก
ครับผมครับ
นะครับตัวดราก้อนมีนเนี่ยเป็นตัวฆ่าตัวขี้อ้นโดยเฉพาะเลย
ครับ
นะครับหรือว่าเส้งใบมนนะครับตัวนี้มีคุณสมบัติในการกำจัด ขี้อ้น
ครับ
หรือว่าเส้งใบมนโดยเฉพาะเลย
อืม
นะครับนะแล้วก็นอกจากฆ่าขี้อ้นได้เนี่ยยังฆ่าได้ตระกูลผักบุ้ง
อืม
ครับไข่เขียด ผือนา หัวขอด ได้อยู่ 5 อย่าง
สำหรับดราก้อนมีน
นะสำหรับดราก้อนมีนได้อยู่ 5 อย่าง
ครับผม
นะถือว่าเป็น ยากำจัดวัชพืชใบแคบและใบกว้างที่ กำจัดวัชพืชกกและใบกว้างเป็นหลัก
ครับผม
นะกกและใบกว้างเป็นหลักเลย โดยเฉพาะในคลิปนั้นที่เป็นขี้อ้นนะฮะ
ครับ
เยอะมาก แล้วก็ตัวที่ช่วยทำให้ประสิทธิภาพการตายนี่ดีขึ้น แล้วก็ตายสนิทได้มากขึ้นก็คือตัวอาวอนกาด
ต้องใช้คู่กัน
ใช้คู่กันนะฮะใช้คู่กันใช้แยกกันในประสิทธิภาพมันก็ระดับหนึ่ง
ครับผม
แต่ถ้าเราเพิ่มอาวอนกาดขึ้นมาเนี่ยประสิทธิภาพจะสุดยอดเลยนะครับดีมากๆเพราะเป็นตัวแก้น้ำกระด้าง
ครับผม
แล้วก็จับใบแพร่กระจายใบในตัวเลย
ครับ
ครับทีนี้มาดูเรื่องอัตราการใช้ดราก้อนมีน
ครับ
เราจะใช้อัตราเท่าไหร่ นะครับตัวนี้เนื่องจากเวลาฉีดไปเสร็จเนี่ยเราจะต้องรอให้ข้าวสูงประมาณตั้งแต่1คืบขึ้นไปก่อน
1 คืบ
นะฮะ1คืบขึ้นไปนะข้าวนะฮะ
ครับ ครับ
ส่วนวัชพืชก็จะโตไล่เลี่ยกันก็ประมาณคืบหนึ่งใกล้เคียงกันเหมือนในคลิปนะกำลังฉีดได้เลย
เออ ครับผม
ในคลิปนี่ฉีดได้เลยในระยะนั้น
ครับ
โดยใช้อัตราอยู่ที่ 80 ซีซีถึง 100 ซีซี
80 ถึง 100 ซีซี
80 ถึง 100 ซีซีผสมน้ำ 20 ลิตร
น้ำ 20 ลิตรน้ำ 1 ตุง
ใช่ครับ
1 เป้
1ตุงหรือ 1 เป้
ครับผม
ครับ แล้วก็บวกกับอาวอนกาด1ฝาขวดนะฝาตัวนี้นะเนี่ยฝาของเขาเอง
ฝาเดียวเหรอเฮีย
ฝาเดียวพอ
ครับ
แต่ถ้าต้นใหญ่กว่านี้ค่อยเพิ่มเป็น2ฝา นะครับอันนะตัวนี้นะครับคือตัวอาวอนกาด
ครับผม ครับ
นะผสมได้เลย แล้วก็ลักษณะการฉีดนี่เรานึกถึงหัวฉีดนะครับ เราอย่าไปฉีดจี้มากนะฉีดเอาแค่ละอองลง นะครับหันหัวฉีดเอาละอองค่อยๆเดินนะอย่าเดินเร็วนะเดิน
เอา
ค่อยๆเดินไป
เป็นลักษณะละอองของยา
ละออง ครับผมแต่ว่าเดิน
ไม่ใช่ว่าฉีดจี้
ครับผม
ครับ
ครับแต่ก็ข้าวก็ไม่มีอาการบัดมากมายแค่อาการเหลืองนิดหน่อย
เหลืองนิดหน่อย
ครับแต่สำหรับข้าวนาปีแล้วนี่จะ กลายเป็นเรื่องดีจะทำให้ข้าวเกิดการแตกกอได้ดี
ดังนั้นไม่ต้องตกใจเทศเหลืองๆอ่ะ
นะ ใช่ครับไม่ต้องตกใจ อันนี้เป็นผลกระทบกับข้าวนิดหน่อยถือว่าไม่เยอะนะถ้าเทียบกับยาตัวอื่นนี่ไม่ได้เลย
ครับ
แต่แล้วก็ตัวนี้นี่ฉีดใกล้บ้านได้ การฉิวการอะไรนี่จะ แทบไม่มีเลยน้อยมาก
เรื่องของกลิ่น
เรื่องของกลิ่นใช่ใช่ครับ
ครับผมไม่มีเท่าไหร่
ครับน้อยมากฉีดใกล้ บ้านได้เลย
ครับ
ไม่ต้องกังวลตัวนี้ครับ
ครับ เอาครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับเฮียครับดราก้อนมีนและก็อวอนการ์ดนะครับ
ครับ ครับผมก็สำหรับท่านที่สนใจนะก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรของอาจารย์ขวัญชัยนะครับ แล้วก็รวมพลคนทำนาที่ช่อง ID Line แล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ครับผมครับครับผม
ครับผมครับครับพี่น้องครับนี่นะครับเนาะ
ครับ
สำหรับดราก้อนมีนนะครับแล้วก็อวอนการ์ดนะสำหรับปราบหญ้าขี้อ้นนะครับหรือคัดมอญแดงนะครับหรือว่าเซ็งใบหม่นนะครับผมเอา 0899428684 นะครับ ทั้ง ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เอาประสานมากันแล้วกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ 0899428684 นะครับผม เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับเฮียอุดนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม นี่ครับ ดราก้อนมีน และก็วอนการ์ดนะครับผม